สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Home Smart อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการแก้เขินอายเวลาออกกล้องทำยังไง มี 3 วิธีไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ฝึกพูดคนเดียวนะครับ ลองฝึกดูทุกวันนะครับ แล้วส่วนที่ 2 นั่นก็คือ เริ่มอัดวิดีโอครับ แล้วก็กลับไปในข้อแรกครับ อัดวิดีโอแล้วก็พูดคนเดียว ฝึกทำไปทุกวันครับ แล้วจะเริ่มชินครับผม ข้อ 3 นะครับ เวลาเราออกไปทำกิจวัตรประจำวัน เราก็ฝึกถ่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นกินข้าว หรือว่าไปดูหนัง ไปเที่ยว แล้วก็หยิบกล้องขึ้นมาครับ แล้วก็ถ่ายครับ คลิปสั้นๆ เพื่อฝึกความแก้เขินอายนะครับ บอกเลยว่าวิธีนี้ได้ผลครับ และนี่ก็เป็น 3 วิธีนะครับที่ทำให้คุณเลิกเขินอายกล้องนะครับ และออกไปทำในสิ่งที่คุณอยากทำนะครับ วันนี้ HOMESMART.ME ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ